สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะวันนี้ก็มาพบกับคำแก้ว ในช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ประชาชนชาวไทยอยู่ในอาการโศกเศร้าเนาะจากการ สูญเสียครั้งใหญ่หลวงของประชาชนชาวไทยก็คือพระพันปีหลวงท่านเสด็จสวรรคตเนาะค่ะก็ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงไว้ทุกข์ค่ะข่าวเศร้าของคนไทยทั้งประเทศเนาะค่ะท่านก็สวรรคตสิริ มายุพระชนพรรษาได้เก้าสิบสามพรรษาเนาะ
เก้าสิบสาม
ค่ะก็ เราไม่ใช่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเรา บ้าตัวเลขเราซื้อหวยอยู่แล้วเนาะซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วค่ะเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนจะเสี่ยงโชคเนาะค่ะเลขเก้าสามก็เป็นเลข พระชนมายุของพระองค์ท่านเนาะ
มง ใช่
ค่ะ ก็น่าจะหายากแล้วเหมือนกันเนาะสำหรับลอตเตอรี่คงจะแย่งกันกดพอสมควรเนาะ ค่ะวันนี้คำแก้วมาทำคลิปวันนี้ก็จะมาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังคำแก้วนี่ฝันเมื่อคืนนี้เองค่ะเมื่อคืนฝันคืนวัน ที่ยี่สิบสี่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะฝันใกล้สว่างแล้วฝันแล้วก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็คือหกโมง เศษๆแล้วก็น่าจะฝันประมาณตีห้ากว่าๆเนาะค่ะในความฝันน่ะคำแก้วฝันเหมือนตัวเองน่ะไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งไม่รู้ว่าที่ไหนแต่เป็นการเข้าพักเหมือนเป็นโรงแรมห้องพักอะไรสักอย่างหนึ่ง จำได้ว่าตัวเองน่ะพักห้องสองศูนย์เจ็ดในความฝันเนาะพักห้องสองศูนย์เจ็ดแล้วก็นอนนอนหลับ สักพักหนึ่งก็มีเสียงเคาะประตูห้อง เคาะประตูห้องก๊อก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 อย่างเงี้ยอืม เคาะประตูห้องเสร็จปุ๊บก็เหมือนเขาเคาะหลายรอบเราก็ทนไม่ไหวเราก็เลยลุกขึ้นมาเปิดประตู เปิดประตูปุ๊บมองเห็นปุ๊บเป็นผู้ชายร่างสูงแต่ว่าเรามองเขาเหมือนเหมือนเงาค่ะไม่ไม่ไม่เห็นชัดว่าเป็นคนแต่เหมือนเงาเงาเขาสูงมาก เขาสูงตัวสูงกว่าเรา เยอะอยู่ค่ะเขาก็บอกว่าอ่ะนี่ เธอทำตังร่วง ไว้ คำแก้วก็บอกว่าไม่ใช่นะคะหนูไม่ได้ทำตังร่วงหนูไม่ได้ทำเงินหายไม่ใช่ของหนู เขาก็บอกว่าเธอแหละของเธอแหละเธอทำร่วงไว้แล้วเขาก็ยื่นมาให้เป็นแบงค์ห้าสิบ แบงค์ห้าสิบเนาะ คำแก้วก็รับมาแบบงงๆเพราะว่าเขาบอกยืนยันว่าเป็นของเราเนาะเราก็เอ๊ะเราไปทำร่วงตรงไหนหรือเปล่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็รับมาแบบงงๆ เราก็เลยแบบคิดว่าอ๋อ ยังไงอะทำไมไม่ใช่ของเราเนาะพอรับปุ๊บก็ปิดประตูเข้ามาห้อง แล้วก็มาถือแบงค์นั้นก็พลิกซ้ายพลิกขวาเนาะมันก็เป็นแบงค์ห้าสิบของรัชกาลที่เก้าละค่ะแบงค์ห้าสิบที่มันเป็น ที่มันจะมีเหมือนใสๆอยู่ตรงท่านผู้ชมคิดออกไหมคะเป็นแบงค์ที่มันเป็นกระดาษที่ไม่ใช่อันเนี้ย เป็นมันๆนะคะอ่า รับมาดูก็แต่ในฝันไม่ได้ดูเลขดูอะไรนะคะรู้แค่ว่าเป็นแบงค์ห้าสิบ ก็แค่นี้ค่ะความฝันก็ตกใจตื่น
อืม
ตื่นขึ้นมาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมแต่ไม่ใช่คำแก้วนอนอยู่ที่บ้าน ค่ะแต่ในความฝันคือตัวเองอะไปนอนอยู่ที่ห้องพักโรงแรมอะไรสักที่หนึ่ง
ฝันประมาณนี้
ค่ะฝันประมาณนี้
แต่จำเลขห้องได้
จำได้ชัดเลยค่ะห้องมันเป็นมัน
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดประตูน่ะเป็นสีน้ำตาลแต่ป้ายห้องประตูเป็นเหลืองๆทองทอง แล้วก็อะไร
อืม
พื้นพื้นป้ายอ่ะเป็นสีเหลืองทอง
เป็นเป็นสีเหลืองทอง
ค่ะและตัวเลขก็เป็นสีน้ำตาลสองศูนย์เจ็ด ชัดเจนมากเป็นเลขสีเหลืองเป็นเป็นสีเหลืองทองเลยค่ะเป็นป้ายประตูอ่ะ
แล้วมีผู้ชายที่ว่ามาเคาะประตูเอาเงินมาให้คำแก้วนี่คำแก้วบอกว่า เป็นเหมือนวิญญาณเป็นเหมือนภาพ
เป็นเหมือนเขาเป็นเหมือนเงาเงา
เงาเงาเนาะ
เงาเงาเทาเทาดำดำ มันมันไม่มันเป็นเป็นรูปคนหน้าตาเป็นคนแต่มันไม่ชัดมันไม่เป็นรูปคนนะคะมันเป็นเงาเงา
คำแก้วบอกว่าที่แรกบอกว่าเหมือนคน โบราณแปดศอก
เหมือนคนโบราณเขาสูงมากค่ะ
อืม
สูงมากแล้วก็เขาก็บอกว่านี่เงินเธอทำร่วงไว้เออ
อืม
เราก็บอกว่าปฏิเสธว่าไม่ใช่ของเราเราไม่ได้ทำเงินหายไม่ใช่ไม่ใช่ของเราแน่นอน
แต่เขาแต่เขายืนยันว่าเป็นของคำแก้ว
ใช่ค่ะก็บอกว่าของเธอแหละเป็นคนทำร่วง
แล้วเขาก็ให้ด้วย
ค่ะเขาให้ตอนแรกเราก็ไม่คิดจะไม่กล้ารับเท่าไหร่เนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนเขา ไม่ใช่คนเนาะเราก็ไม่เอ่อกลัวเราก็ไม่กล้ารับแต่ในเมื่อเขายืนยันว่าจะให้เราเราก็เลยเอาเอาแล้วก็รีบปิดประตูเข้ามา
รู้สึกกลัว แล้วก็ในความฝันในคำแก้ว ดูชัดแล้วใช่ไหมว่าเป็นเงินอ่าแบงค์ห้าสิบ
ใช่
ของรัชกาลที่เก้า
ใช่ค่ะดูชัดเลยเป็นแบงค์ห้าสิบรัชกาลที่เก้าเป็นแบงค์ห้าสิบ เหมือนเมื่อก่อนนะคะพูดไม่ถูกมันจะไม่ใช่กระดาษนะคะที่มันจะเป็นมันๆลื่นๆน่ะและมันเหมือนจะเป็นตรงอะไรใสๆอยู่ตรงแบงค์อ่ะ
ใช่
มีเหมือนบรรดูรูน่ะ
ครับ
ค่ะแบงค์นั้นแหละอย่างนั้นแหละค่ะ
ก็คือจำได้ว่าเป็นแบงค์ห้าสิบ
ค่ะจำได้มันเห็นเลยค่ะว่าเป็นเลขห้าสิบแบงค์ห้าสิบ
ครับ
แต่เลขในแบงค์อะไรไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตไม่ได้ดู
อืม ก็มีประมาณนี้
ค่ะเห็นแค่รูปรัชกาลที่เก้ากับเลขห้าสิบเห็นชัด
ครับ
ค่ะในฝัน
อ่าเดี๋ยวให้คำแก้ววิเคราะห์เอาตัวเลขเนาะ
ค่ะ ตัวเลขก็ไม่ไม่น่าจะเอายากหลายตัวเนาะก็เลขห้องสองศูนย์เจ็ดก็เอาสองศูนย์เจ็ดเลย
เพราะว่าเห็นอยู่แล้ว
เขามาเคาะห้องใช่เขามาเคาะประตูห้องนี้ด้วยเนาะค่ะเราก็เอาสองศูนย์เจ็ด แล้วก็ แบงค์ห้าสิบก็เอาห้าสิบอยู่แล้วค่ะแล้วรัชกาลที่เก้าก็เอาเก้าห้าศูนย์
โอเค
ค่ะเพราะว่าเป็นรัชกาลที่เก้าเนาะก็เอาแค่นี้ ค่ะ
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ก็กันหกด้วยเนาะ
ครับ
หกห้าศูนย์เพราะว่า เลขหกกับเลขเก้าเผื่อมันจะตีลังกาเนาะค่ะนี่แค่นี้
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คำแก้วตีตัวเลขให้ก็คือ สองศูนย์เจ็ดเป็นเบอร์ห้องครับแล้วก็เงินแบงค์ห้าสิบครับ
สองศูนย์เจ็ด ค่ะ ก็ตีห้าศูนย์
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เก้าห้าศูนย์ก็คือเป็นแบงค์ของรัชกาลที่เก้าครับ
รัชกาลที่เก้าส่วนเลขในแบงค์ไม่ไม่ได้ดูไม่ไม่มีความจำส่วนตรงนั้น
ครับ ครับเก้าห้าศูนย์ท่านผู้ชมก็ระวังหกห้าศูนย์ด้วยครับหรือว่าท่านผู้ชมจะเอาห้าศูนย์เก้าก็ได้
ค่ะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะใส่เนาะ
ครับ ใช่แล้วก็
อาจจะเป็นเก้าห้าศูนย์หรือห้าศูนย์เก้าก็ได้
ครับ แล้วเลขตัวนี้ครับท่านผู้ชม อ่าน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมตัดด้วยนะครับอาจจะเป็นเก้าห้า
ค่ะตัดเล่นด้วย
เก้าศูนย์ ห้าศูนย์
ค่ะ
ครับ
สองศูนย์เจ็ดก็ตัดเล่นด้วยอาจจะเป็นสองเจ็ดหรือศูนย์ศูนย์สองศูนย์
ใช่ ใช่
หรือว่า
มีสองศูนย์ สองเจ็ด ศูนย์เจ็ด
ค่ะศูนย์เจ็ด
ครับ
ค่ะก็พิจารณาดูอันนี้หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดความฝันของคำแก้วเนาะค่ะอันนี้มัน
ครับ
ว่าจะไม่เล่าแต่มันก็เหมือนเราเห็นเลขห้องแล้วเราก็เหมือนได้ได้แบงค์ห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยคิดว่าอยากจะเล่าเพื่อเป็นแนวทางเนาะถ้าท่านผู้ชมชอบหรืออะไรยังไงก็นำไปเสี่ยงโชคได้ค่ะ
ความฝันนี้ก็ถือว่าฝันดีเพราะว่าถือว่าได้แนวทางตัวเลข
ก็ ค่ะ
ครับ ตัวเลขทุกอย่างครับที่คำแก้วเล่ามาก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะเองก็เลขฝันนี่ก็น่าสนใจอยู่งวดนี้ก็จะลองเสี่ยงดูสักนิดสักหน่อยค่ะเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบค่ะค่อยนำไปเสี่ยงโชคเพราะว่าบางทีถ้าเกิดไม่ออกก็ เห็นใจท่านผู้ชมที่จะต้องเสียเงินเสียทองไปด้วยเนาะแต่เราก็นำเสนอเพียงแค่เป็นเพียงแค่แนวทาง ค่ะให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันเนาะเผื่อว่ามันไปตรงกับเลขที่ท่านถูกใจหรือว่าชอบ ค่ะ
ก็
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะคะในงวดนี้ก็อยากจะถูกกันทุกคนค่ะมันก็คำแก้วเองก็ ผิดหวังมาหลายงวดแล้วเหมือนกันถูกก็ถูกนิดหน่อยแล้วตัวเองเป็นคนที่เล่นเลขเยอะก็ไม่ได้ทุนก็มีบางงวดเนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้ถูกตรงๆเฮงๆปังๆกันไปทุกๆคนเนาะค่ะก็แล้วอากาศช่วงนี้ก็หนาวเย็นแล้วท่านผู้ชมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้ช่องเขยอีสานใต้ตลอดมาขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ